รวบรวมเอาดาราที่เขา
ค่ะ
อืม
ผันตัวเองไปทำอาชีพเกษตรกรบอกเลยว่ารายได้ปังไม่เป็นสองรองอาชีพหลักเลยนะคะ
อืม
มีใครกันบ้างมาดูกันค่ะเริ่มกันที่เกษตรกรยาใจคนจนคนแรกของเราพี่ไมค์ภิรมย์พร
อ๋อไอไหมไอไหม
ค่ะ
เขายึดอาชีพการเป็นนักร้องลูกทุ่งอยู่ในใจคนไทยมายาวนานแถมระยะหลังๆนะคะมีโดดไปแจมงานละครด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
และเอาจริงๆนะคุณผู้ชมอีกหนึ่งอาชีพที่ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับพี่ไมค์ก็คือการเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวค่ะ
ค่ะ อืม
คือด้วยความที่ว่าพี่ไมค์เนี่ยเป็นลูกชาวไร่ชาวนามาก่อนเนาะเขาก็มีความฝันมีความตั้งใจอยากที่จะมีที่นาเป็นของตัวเอง
ค่ะ อืม
ก็เลยลงมือทำมันอย่างจริงจังเลยล่ะค่ะถึงขนาดที่ว่าแบ่งปันความรู้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนที่เขาอยู่ด้วยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้พี่ไม้ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้แถมยังเป็นนักธุรกิจอีกด้วยโอ้
อืม
ถูก
โ
ใช่
ต้องค่ะ
โอ้โฮ
ห
โอ้โหที่นาที่ไร่ของพี่ไม้อุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ
เยอะมาก
ค่ะ
ต่อกันที่นักร้องสาวสายแซ่บกันบ้างดีกว่าตั๊กแตนชลดาค่ะนี่ภาพที่เราคุ้นเคยนะอยู่บนเวทีใช่ไหม
อืม
อ่า
แต่พอมาเปิดผ้าม่านกั้น
กันเออ
ผ้าม่านกั้น
กันเออ
อันเนี้ยบนเวทีแต่ชีวิตจริงทุกวันนี้บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่งานละครงานร้องเพลงดีลีลา acting ความทุ่มเททั้งหลายนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆอีกหนึ่งสิ่งที่พี่ตั๊กแตนทำได้ดีคือเกษตรกรนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ชาวสวนคนสวยค่ะเพราะว่างจากงานเพลงพี่ตั๊กแตนเข้าสวนของตัวเองเลยอยู่ที่ขอนแก่นคุณผู้ชมค่ะเก็บพืชผลแล้วก็ไลฟ์ขายเมล็ดพันธุ์ให้ลูกค้าที่ติดตามกันด้วยมัน happy นะเป็นชีวิตที่ตื่นมาไม่ต้องใช้เงินซื้อหาอะไรเพราะว่าใน
ค่ะ อืม ใช่
จริง
สวนในไร่เรามีทุกอย่างคุณผู้ชม
อยากกินอะไรก็เก็บเอาเนาะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะปิดท้ายกันที่เกษตรกรสุดหล่อคนนี้หนุ่มน้ำ รพีภัทรคุณผู้ชมนี่ย้อนไปยุค 90 นะคะดิฉันทันอยู่ยุคสัมภาษณ์ดัชชี่
ค่ะ เดี๋ยวบอย
บอย คุณน้ำนี่เขายืนหนึ่งเรื่องความใสความหล่อนะคะแต่ก่อนคือหล่อออร่ามีผลงานละครมากมายนับไม่ถ้วนค่ะ
อ๋อ ดิฉันชอบเขาตั้งแต่เบญจาคีตาความรัก
โอ้ ใช
รัก่เขาเนาะตอนนั้นน่ะ
แล้วเราก็ร้องเพลงเขาคื้นเครงกันเลยคุณผู้ชมแต่พอถึงจุดหนึ่งนะคะคุณน้ำก็เลือกเส้นทางชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งค่ะด้วยการยึดอาชีพเป็นเกษตรกรเป็นช่องทางหารายได้ค่ะหลายคนเข้าไปส่องดูชีวิตของคุณน้ำนะคะบอกเลยเขาดูมีความสุขแบบ
ค่ะ ค่ะ เอานี่สกู๊ปนี่พลอยไปมาด้วยเหรอ
สุขมาก โอ้อันนี้จาก YouTube เขา
พลอยออกมาพลอยออก
ไป
อ๋อ
มาพลอยอยู่ในคอก
ไม่ได้อยู่ในนั้น
เอ้า น้องพลอยเพื่อนเต็มเลยอ่ะ
พี่แจ๊คก็ไม่เบาเลยนะ
หยอกหยอก คุณผู้ชมเนี่ยนี่เห็นไหมภาพบรรยากาศคุณน้ำเขาอยู่กับน้องคงน้องควายก็มีความสุขนะคะแล้วตัวเองมีความสุขคนเดียวไม่พอ
อ่า
ลูกหลานหลานลูกเนี่ยเอามาแบบใช้ชีวิตสัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนี่
เขาเลี้ยงลูกชิลมากเลยนะ
ชิลมาก
ตั้งแต่อ้อนแต่ออกอ่ะพาอุ้มมาดูน้องวัวน้องควายต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นชีวิตเรียบง่ายแบบนี้ใช่ไหมคะรายได้อู้ฟู่มากนะคะ
ค่ะ
เห็นฟาร์มไก่ชนที่จังหวัดนครนายกไหมคะนั่นน่ะรายได้หลักล้านเด้อจ้า
โอ้
เขาไม่ได้เลี้ยงไก่ที่ทำรายได้รายวันอย่างเดียวนะคะยังมีน้องควายรายได้รายเป็นปีอีกต่างหากเป็นรายปีด้วยนะคะขอบอกเลยนะคะว่าหนุ่มน้ำคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆค่ะเพราะว่าหนุ่มน้ำได้รับฉายาว่าเจ้าพ่อไก่ชนระดับประเทศเอกเอกเอกกระตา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 ก
ค่ะ
โอ้ยถ้าจะขันเก่งขนาดนี้ลงหม้อเถอะแจ๊กกะลีน
ค่ะ โอ้
โอ้โห
วันพืชมงคลก็เบาหน่อย
คุณจะ cover เป็นสัตว์ทุกชนิดเลยเหรอช่วงวันพืชแบบ
แต่เอาจริงๆปังทุกคนนะ
เธออย่ามาท้าทาย
ขอน้องวัวน้องควายสักที
โม
แม่ไม่ปฏิเสธเลยอะ
แล้วควายร้องยังไงอ่ะ
ร้อง
ไม่รู้ว่าไม่รู้แต่ว่าถือว่าเป็นสีสันละกัน